بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلوم في الدارين آمين قال العلامة المجدد عبد الرحمن السعدي رحمه الله ท่านปราชญ์ซึ่งถือเป็นปรมาจารย์ของบรรดาอุลามะ ยุคใหม่ของ แคว้นฮิญาซของประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งถือว่าเป็น หนึ่งในปราชญ์ที่เป็นมุญัดดิดมาฟื้นฟู หลักศรัทธาหลักอีหม่าน ใน ศตวรรษนี้ก็ว่าได้เลย ท่านได้กล่าวว่าอินนะฮูตะอาลาแท้จริงแล้วนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กามาอันนะละฮูอัลกามานกุลฮูเช่นเดียวกัน สำหรับพระองค์นั้นหรือที่พระองค์นั้นมีความสมบูรณ์แบบที่ครบถ้วน ที่ perfect อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงมีลักษณะที่สมบูรณ์แบบ วะละฮูเช่นเดียวกัน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอัตตัฟดีลุอาลาอิบาดิฮิมินญะมีอินวุญูฮ์พระองค์ทรงมีความ โปรดปรานอันล้นเหลือ ให้กับบ่าวของพระองค์ในทุกๆด้าน อัลลอฮฺทรงรักทรงเมตตาเราตัฟดีลคือให้ความโปรดปราน อัลลอฮ์ให้ เราได้มีริสกีอัลลอฮ์ให้เรามีสุขภาพที่ดี อัลลอฮ์ให้เราได้มีศาสนาอัลลอฮ์ให้เราได้มีโอกาส นั่นคือตัฟดีลความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ทรงมีให้กับเรา อัลลอฮ์ทรงมีลักษณะอัลเราะห์มานุรเราะฮีมทรงเมตตาทรงกรุณา อัลลอฮ์ทรงมีลักษณะ อัลรอซิก ผู้ทรงประทานริสกีปัจจัยยังชีพให้ อัลลอฮ์ทรงมีลักษณะอัชชาฟีผู้ทรงบำบัดผู้ทรงให้หาย99พระนามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งล้วนส่วนใหญ่นั้น กล่าวถึงลักษณะที่ให้ความรักความโปรดปรานให้กับ บ่าวของพระองค์นั่นคือเป็นสิ่งที่มีที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มินญะมีอินวุญูฮ์ ในทุกๆด้านทุกๆมิติเลยนะ ในการใช้ชีวิตเราในการให้ชีวิตเราอัลลอฮ์สร้างเรามาให้ทุกสิ่งทุกอย่างเอื้อกับการมีชีวิตเพื่ออะไรล่ะเพื่อให้เราได้สักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ ฟะกะซาลิกเช่นเดียวกันเลยละฮูไอลิลละห์ เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์เป็นสิทธิของอัลลอฮ์ อัดดีนุลคอลิส คือ อัดดีนที่แปลว่าการอิบาดะห์เลยนะศัพท์เดิมแปลว่าศาสนา พระองค์นั้น มีกรรมสิทธิ์ในการอิบาดะห์ที่บริสุทธิ์ ในศาสนาที่บริสุทธิ์คือในอิบาดะห์ที่บริสุทธิ์ อัสซอฟี ที่ปราศจากมินญะมีอิชชะวาอิบ ปราศจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของปลอมปน พูดได้ง่ายคือ ห่างไกล บริสุทธิ์จากชิริกทุกรูปแบบนั่นแหละ สามข้อนี้สำคัญนะ อัลลอฮ์ ทรงมีลักษณะที่สมบูรณ์แบบอัลลอฮ์ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดๆทั้งสิ้น ขณะเดียวกันอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงโปรยปรายริสกีให้กับเราทรงดูแลเราทรงปกป้องทรงรักษาเราทรงประทานสิ่งดีๆให้กับเรานั่นคือตัฟดีล ดังนั้น ฟะกะซาลิกเช่นเดียวกันเลยพระองค์จึงมีสิทธิ์ ที่จะได้รับการอิบาดะห์สักการะจากเรานั่นแหละ เมื่ออัลลอฮ์สร้างเราอัลลอฮ์มีรุบูบียะห์ให้กับเรา สร้างจักรวาลเจ็ดชั้นฟ้าเจ็ดชั้นแผ่นดิน อัลลอฮ์ทรงมีลักษณะอัสมาในซิฟาตในลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือมีเตาฮีดอัสมาวัสซิฟาตแล้ว สิ่งที่เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์และบ่าวเราต้องมอบให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคืออูลูฮียะห์นั่นคือการถวายการอิบาดะห์หรือการถวายดีนนี่แหละศาสนาให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นจึงเป็นเรื่องที่เป็นหัวใจของเรื่องราวเลยนะฟากะซาลิกนั้นเช่นเดียวกันลาฮูเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ที่เราจะต้องให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอัดดีนอัลคอลิสอัลซาฟีมิน ญะมีอิชชะวาอิบ มอบการอิบาดะห์มอบศาสนาคือมอบการอิบาดะห์ให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและไม่ใช่เพียงแค่อิบาดะห์ศาสนาอย่างเดียวนะแต่เป็นอิบาดะห์ที่จะต้องบริสุทธิ์ จาก ญะมีอิชชะวาอิบบริสุทธิ์จาก ของแปล ของปลอมปนซึ่งเป็นริยะการโอ้อวดหรือง่ายๆคือเป็นชิริกทุกรูปแบบ อันนี้คือเรื่องที่มีความสำคัญ การสักการะการอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งบางครั้งเราเรียกว่าเตาฮีดอูลูฮียะห์เนี่ย เป็นหัวใจของเตาฮีด เมื่อเรารู้จักอัลลอฮ์ เมื่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้ความโปรดปรานที่สุดให้กับเราแล้ว เราต้องรู้ซึ้งในบุญคุณต้องสักการะต้องอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และต้องเป็นการอิบาดะห์ที่บริสุทธิ์ด้วยอัลลอฮ์จะไม่รับอิบาดะห์ที่ปลอมปนไปด้วย ผลประโยชน์ปลอมปนไปด้วยชิริกปลอมปนไปด้วยการเย่อหยิ่งการจองหองต่างๆ ฟาวัดดีน สิ่งนี้คือศาสนาหรือสิ่งนี้คืออิบาดะห์ อัลลซีอิรตฎาฮุลินัฟซีที่พระองค์ทรงยินดีทรงพอใจให้กับพระองค์การที่เราสักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ทรงยินดีพอใจที่ให้เราได้สักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าหากว่า เราไม่ได้อิบาดะห์สักการะกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเกียรติของอัลลอฮ์นั้นจะทรงลดลงไม่และก็ไม่ได้หมายความว่าถ้ามนุษย์ทั้งโลกเลยสักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ เกียรติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ เพิ่มไม่ เราจะสักการะหรือไม่สักการะก็ตาม เกียรติของอัลลอฮ์นั้นไม่ได้เพิ่มเพียงแค่เมื่อเราสักการะแล้วอัลลอฮ์ก็ทรงรักทรงพอพระทัย เมื่อเราละหมาดอัลลอฮ์ทรงรักทรงพอพระทัย เมื่อเราเรียนหนังสืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทรงรักทรงพอพระทัย วะรตอฎอฮุและพระองค์ก็ ทรงให้ความยินดีนี้ ลิซัฟวะติคอลกิฮให้กับบ่าวของอัลลอฮ์คอลกิฮมัคโลกของอัลลอฮ์ที่มีความดีงามที่มีความบริสุทธิ์ ซอฟีมาจากซอฟฟ้าเนี่ยแหละ นั้นอัลลอฮ์พอพระทัยนะที่บ่าวของอัลลอฮ์ที่บ่าวของอัลลอฮ์ที่มีความบริสุทธิ์ใจที่เป็นคนดีคนสะอาด ได้สักการะได้อิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัย วะอามะเราะฮุมบิฮิและยิ่งไปกว่านั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบัญชาใช้ให้บ่าวของอัลลอฮ์ที่มีความบริสุทธิ์ที่มีความสะอาดนั้นทำเยี่ยงแบบนี้เช่นเดียวกัน วะมาอุมิรูอิลลาลิยะบุดุลลอฮะมุคลิซีนะละฮุดดีน พวกเขาเหล่านั้นก็คือบ่าวของอัลลอฮ์มนุษย์ โดยเฉพาะมนุษย์บ่าวของอัลลอฮ์ที่มีความสะอาดใจสะอาดนั้น ไม่ได้ถูกใช้สิ่งใดหรอกนอกจากเพื่อให้ได้สักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอิบาดะห์กับอัลลอฮ์นั้นไม่ใช่เพียงแค่อิบาดะห์อย่างเดียวไม่ใช่เพียงแค่ทำซอดะกอฮ์อย่างเดียวไม่ใช่เพียงแค่เรียนหนังสืออย่างเดียวและไม่ใช่เพียงแค่ละหมาดอย่างเดียวจำไว้เลยว่าอิบาดะห์นั้นต้องบวกว่ามุคลิซีนะละฮุดดีนต้องบวกกับความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจซึ่งถือเป็นหัวใจของเรื่องราวถวายแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวห่างไกลจากชาวาอิบ ชาอิบะห์สิ่งแปลกปลอมที่เป็นชิริก ลิอันนะฮูก็เพราะว่าฮูเนี่ยกลับไปหาอัดดีนเพราะว่าการอิบาดะห์ที่ศาสนานี้ มุตะฎอมมินุนเป็นสิ่งที่ครอบคลุม ลิตตะอัลลุฮิลิลลาฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครอบคลุมถึงการสักการะการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ ศาสนาหรือที่แปลว่าอิบาดะห์นั้นคือมันครอบคลุมถึงการสักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการเคารพการบูชาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำว่าศาสนาอัดดีนนั่นคือการละหมาดเช่นเดียวกันคำว่าศาสนาอัดดีนนั้นก็คือการที่เรานั้นทำความดีกับบิดามารดาเช่นเดียวกันเลยคำว่าศาสนาหรือว่าอัดดีนั้นคือการที่เรานั้น ดูแลช่วยเหลือสังคมเช่นเดียวกันเลย นั่นคือเรียกว่าอัตตะอัลลุ ด้วยนั้นตะอัลลุเนี่ยศัพท์นี้มาเดิมๆมาจากไหนรู้ไหม ตะอัลลุ คำว่าตะอัลลุคือมาจากคำที่เราดูกันนี่ที่เรารู้กันนี่คืออีละอีละนั่นแหละ ลาอีละ อีละศัพท์เดิมคือมะบูดคำว่าอีละถ้าเราแปลว่าพระเจ้าพระเจ้าเนี่ยอีละเนี่ยเป็นรากศัพท์มาจากของคำว่าอัลลอฮ์นั่นแหละ อีละอยู่ในรูปของนะกิเราะห์ ส่วนอัลลอฮ์นั้นอยู่ในรูปของมะริฟะห์ ถ้าอิละฮ์คือผู้ที่ได้รับการสักการะโดยทั่วๆไปแต่ถ้าอัลลอฮ์คือเป็นมะริฟะห์นั่นคืออัลลอฮ์องเดียวเท่านั้นอัลลอฮ์ที่เราได้รู้จักซึ่งเป็นมะริฟะห์ นั้นศัพท์คำว่าตะอัลลุฮ์ที่มาจากคำว่าอิละฮ์คือคำว่าสักการะที่เป็นมาที่เรารู้คืออัลลอฮ์ นั้นพอเวลาแปลให้ลึกรู้ศัพท์คำว่าลึกแล้วเราก็จะเข้าใจอ๋อตะอัลลุฮ์คือการที่เราได้สักการะได้อิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เราได้แสดงออกสิ่งนี้ ลิลละห์ให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดีนศาสนานั้นคือสิ่งที่ครอบคลุมถึงการสักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ ในนั้นครอบคลุมอะไรบ้างล่ะฟีฮุบบิฮีในนั้นมันครอบคลุมถึงความรักเขากำลังจะบอกกับเราว่าในการสักการะในการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์เนี่ยในการยกตัวอย่างในการละหมาด ต้องใส่ฮุบบิฮีใส่ความรักละหมาดเพราะรักอัลลอฮ์เนี่ย นอกจากมีความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของการอิบาดะห์ทุกๆอิบาดะห์แล้วนั้นสิ่งที่จะต้องใส่เข้าไปนั้นคือฮุบบิฮีละหมาดด้วยเพราะเรารักอัลลอฮ์ ว่าเขาฟีฮีละหมาดเพราะเราเกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องมีพระเดชและพระคุณควบคู่กันไปทั้งรักทั้งเกรง วะรอญาอีเฮแล้วก็หวังในความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในขณะที่เราละหมาดเราหวัง เราขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำว่าหวังความโปรดปรานหวังผลบุญหวังอาคิเราะห์ นั่นให้มีในสิ่งนี้เข้าไป ในทุกๆอิบาดะห์นะอันนี้เป็นสิ่งที่เราขาดกันนะไม่เคยได้ใส่ใจบางครั้งเราละหมาดเราทำความดี นะเพียงมีความรู้สึกว่านี่เป็นบัญชาใช้ของอัลลอฮ์อันนี้ใช่ไม่ผิด นะแต่ถ้าเป็นคะแนนแล้วมันอยู่เพียงแค่คะแนนเต็ม10มันได้ความรู้สึก ได้ผลที่กลับมาเพียงแค่ 5-6 คะแนน แต่ถ้าใส่ไป นอกเหนือจากความอิคลาสแล้วละหมาดเพราะรักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาละหมาดเพราะเกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ใส่เข้าไปว่ารอญาอิหวังสิ่งที่เราจะได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ สิ่งนี้มันจะเพิ่ม คุณค่าการละหมาดละหมาดจะเป็นการละหมาดที่มีพลังละหมาดที่ จะให้คุณค่ากับเราอย่างมากมายเลย นั้นใส่เข้าไปรอยะขีดไว้เลยนะใส่เวลาใส่ไว้ขีดเส้นใต้เลยฮุบบิฮิละหมาดเพราะรักอัลลอฮ์ แล้วก็ใส่แล้วละหมาดก็เพราะเราเกรงกลัวอัลลอฮ์ และใส่เข้าไปไม่ใช่เพียงแค่ใส่แค่อย่างเดียวใส่คะเคล้ากันไป เหมือนเราปรุงเรา ทำอาหารเราปรุงอาหารเราก็ใส่หลายๆอย่างเครื่องปรุงเพื่อให้รสชาติอร่อยเช่นเดียวกันละหมาดที่จะมีความรสชาติที่มันมีความอร่อยนั้นใส่เข้าไปฮุบบิฮิละหมาดเพราะรักอัลลอฮ์ละหมาดเพราะเราเกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะรอญาอิฮิละหมาดเพราะเราหวังจากอัลลอฮ์หวังให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือเราความสำเร็จต่างๆ ทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์หวังอัลลอฮ์จะต้องให้กับเรา วัลอีนาบะติอิลัยการที่เรานั้นอีนาบะห์ มอบหมายกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กลับไปหาอัลลอฮ์คือมอบหมายแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟีอุบูดียะตีในการสักการะในการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกอย่างกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการอิบาดะห์มอบกับอัลลอฮ์ความสำเร็จอยู่ที่อัลลอฮ์ ละหมาดทุกอย่างทุกอิบาดะห์ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้เราไม่สำเร็จ อยู่ที่อัลลอฮ์ทุกอย่างนั้นอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัลอินาบะตุวัลอินาบะติและเช่นเดียวกันและกลับไปหาอิลัยกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือสรุปอยู่ที่อัลลอฮ์สุดอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟีตะฮซีลิมะฏอลิบิอิบาดิฮิในการให้ได้รับ มาตอลิบแปลว่า <coughs> จุดประสงค์หรือเป้าหมายของบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืออยากจะได้อะไรนะเราประสงค์อยากจะได้อะไรกลับอยู่ที่อัลลอฮ์ <coughs> อยู่ที่อัลลอฮ์ อัลลอฮ์เป็นผู้อนุมัติให้กับเรา ให้ใส่ความรู้สึกเนี่ยไปหา อยู่ในทุกๆอิบาดะห์ ให้เป็นองค์ประกอบเป็นส่วนผสม ที่ให้รสชาติการอิบาดะห์กับเรามันจะมีอิบาดะห์ จะเป็นอิบาดะห์ที่สร้างความแตกต่าง อันนี้พูดง่ายๆนะว่าอ๋อจริงๆแล้วความสุขที่เราหายไป คือความสุขที่อยู่ในอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลายครั้งเราคิดว่าความสุขที่แท้ความสุขนั้นอยู่กับเงินอยู่กับการที่เรามีความพร้อม อยู่กับการที่เรานั้นได้กินได้ใช้ชีวิตตามใจเรา ความสุขนี้เป็นเพียงแค่เปลือกของความสุข แต่ความสุขที่แท้จริงคือความสุขที่อยู่ในอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เอ๊ะทำไมเราทำอิบาดะห์แล้วไม่มีความสุขบางครั้งเราไปอิบาดะห์เรามีความทุกข์ด้วยซ้ำไปก็เพราะว่ามันขาดปัจจัยเนี่ย ขาดจิ๊กซอว์ที่มีความสำคัญนั้นใส่เข้าไปเลยฮุบบิฮิรักอัลลอฮ์ไม่รักอัลลอฮ์ได้ยังไงอัลลอฮ์ให้กับเรามาทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณอัลลอฮ์รักอัลลอฮ์ในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามา วะอินตะอุดดูนิอ์มะตัลลอฮิลาตุฮซูฮาถ้าท่านนับ พิจารณาในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับท่านมานั้น นับกันไม่หวาดไม่ไหวหรอกนับกันไม่ถ้วนหรอกมากมายมหาศาลที่อัลลอฮ์ให้กับเรามาเพียงแค่สุขภาพที่ดีมันก็ถือว่าเป็นเนียมะห์ ที่มีความยิ่งใหญ่แล้วเพียงแค่ตาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเนียมะห์ที่มีความยิ่งใหญ่แล้ว นั้น เรารักอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์ให้กับเราหลายสิ่งหลายอย่างให้กับเรามาในขณะเดียวกันเข้าฟีกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยถ้าหากเราไม่ทำอิบาดะห์กับอัลลอฮ์หากเราใช้ชีวิต ปล่อยปละละเลยไปสิ่ง ความเสียหายความวิบัติจะเกิดขึ้น ความวิบัติในดุนยานี้ยังไม่เท่าไหร่กับความเสียหายที่เกิดขึ้นในอาคิเราะห์มันยิ่งไปกว่านั้นกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเดชานุภาพของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะทำลายพริบตาเดียวก็หมดสิ่งที่มีอยู่ นั้นถ้าเราไม่ขอบคุณอัลลอฮ์มันพร้อมที่จะสูญเสียไปอย่าย่ามใจอย่าได้ใช้ชีวิตแบบประมาท นั่นคือกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในขณะเดียวกันเราก็ยังหวัง ในความโปรดปรานหวังในการอภัยจากอัลลอฮ์หวังในความดีงามกับอัลลอฮ์แล้วก็อินาบะอิลัยฮิฟีอุบูดียะตี ในการที่ ฝากอัลลอฮ์กับทุกการอิบาดะห์กลับไปหาอัลลอฮ์ความสำเร็จอยู่ที่อัลลอฮ์และเช่นเดียวกันเลยอินาบะห์ ใช้ว่าอินาบะห์ที่สุดแล้วนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เราจะได้รับสิ่งใดๆก็ตามที่เป็นมะตอลิบ สิ่งที่เราต้องการเป็นจุดประสงค์เป็นเป้าหมายที่เราต้องการนั้นอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมาเตาฟีกีอิลลาบิลละห์ ไม่มีความสำเร็จใดๆนอกจากต้องอาศัยอัลลอฮ์ ความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ความสำเร็จในการอิบาดะห์ในการเรียนหนังสือในการสอบในการที่เราจะได้ทุนในการที่เราจะไปไหนก็ตามจริงๆอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะลัยฮิตะวักกัลตุดังนั้น ฉันจึงมอบหมายกับพระองค์ วะอิลัยฮิอุนีบอันนี้อินาบะคืออุนีบและที่สุดแล้วนั้น ข้าพระองค์นั้นกลับ เรานั้นจะกลับไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือที่สุดแล้วอยู่ที่อัลลอฮ์ ความสำเร็จต่างๆไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นอกจากอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะซาลิกะ ศาสนาที่มีความบริสุทธิ์ดังกล่าวนะการอิบาดะห์ ที่ครอบคลุมถึงจิ๊กซอว์ที่มีความรักความกลัวความหวัง อัลลซียุสลิฮุกุลูบะคือสิ่งที่สร้างความดีให้กับหัวสร้างความสุขให้กับหัวจิตหัวใจยุสลิฮ สร้างความดีสร้างความสำเร็จหรือสร้างความสุขให้กับหัวจิตหัวใจ วะยุซักกีฮาก็คือสิ่งที่มาขัดเกลาจิตใจ วะยุฏอฮิรุฮาและคือสิ่งที่มา สร้างความสะอาดให้กับหัวใจ นี่คือนี้ ละหมาดแล้วมีความรู้สึกแบบนี้มีความอิคลาส ละหมาดแล้วมีความรักความกลัวความหวังในอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใส่สิ่งนี้เข้าไปแล้วนั่นคือสิ่งที่มาสร้างความสุขให้กับหัวใจเราเพราะใจเราจะมีความสะอาดใจเรานั้นจะขจัดเอาสนิม เอาของสกปรกออกไป ดูนะชุร ซึ่งจะขจัดชิริกการตั้งภาคีต่างๆออกไป สนิมต่างๆที่เป็นชิริกที่มาเกาะเราที่หวังสิ่งนั้นหวังเพื่อสิ่งนั้นเพื่อสิ่งนี้ มันก็จะออกไป ฟีชัยอินมินัลอิบาดะห์โดยที่ขจัดชิริกออกไปในทุกสิ่ง ที่เกิดขึ้นในการอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราออกไป ขจัดออกไปไม่ต้องการ ฟะอินนัลลอฮะบารีอุนมินฮาเพราะแท้จริงอัลลอฮ์นั้น บาริคือ หลุดพ้น ไม่เกี่ยวข้อง มินฮูจากชิริก ชิริกเรื่องใหญ่มากเลยสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกทรงเตือนที่ใหญ่ที่สุดคือชิริก ถ้ามีเตาฮีดแล้ว ต้องไม่มีชิริก นั้นอัลลอฮ์บารีอุนมินชิริกอัลลอฮ์นั้นไม่ทรงหลุดพ้นไม่เกี่ยวข้องกับชิริกก็คืออิบาดะห์ใดๆก็ตาม ที่มีชิริกอัลลอฮ์ไม่รับ ทำแล้วเหมือนไม่ได้ทำ อานะอักนะชุรกะอันชิรกิเราไม่ต้องอาศัยสิ่ง อิบาดะห์ใดก็ตามเราไม่ต้องการเราหลุดพ้นไม่ต้องอาศัย ชิริกทุกรูปแบบ มันอัชรอกะบี ตะรักตุฮูวะอะฮลุฮูใครที่ชิริกกับเราเราจะไม่รับสิ่งนี้เราจะทิ้งสิ่งนั้นคือไม่ยุ่งเกี่ยว วะลัยซะลิลลาฮิฟีฮิชัยอุน และ เขาจะไม่ได้รับสิ่งใดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะไม่เกี่ยวข้องใดๆในชิริกฟีฮิไอฟีชิรกีนะ ฟะฮุวะอักนะชุรกาอัลลอฮ์ นั้นไม่ เกี่ยวข้องไม่ต้องอาศัยไม่ยุ่งเกี่ยวคำว่าอักนาคำว่ากอนี้ศัพท์เดิมคือกอนี่ กอนี่แปลว่าร่ำรวยคือไม่ต้องอาศัย ไม่เกี่ยวข้องอัลลอฮ์ทรงตรัสในหะดีษ อานะอักนะชุรกาอันชิรกี อัลลอฮ์นั้นไม่ต้องอาศัยไม่ทรงเกี่ยวข้องกับชิริกใดๆทั้งสิ้น วะฮุวะชิริกนั้นมุฟซิดุลลิลกุลูบเป็นสิ่งที่สร้างความวิบัติให้กับหัวใจวัลอารวะห์ และสร้างความวิบัติให้กับจิตวิญญาณ นั้นชิริก จึงเป็นมหันตบาปเป็นสิ่งที่ใหญ่ทั้งชิริกใหญ่แล้วก็ชิริกเล็ก ที่ส่วนใหญ่แล้วเรามันจะเข้ามาเนียนเข้ามาในจิตใจเราคือชิริกเล็ก ทำแล้ว มันจะเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์สิ่งที่เราจะได้รับ ในดุนยานี้ วัดดุนยาวัลอาคิเราะห์ชิริกคือสิ่งที่สร้างความวิบัติความเสียหายทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ออกห่าง ถ้าอิบาดะห์เป็นของที่ยิ่งใหญ่ของที่สูงของสูงนั้นมอบกับอัลลอฮ์ของสูงนั้นจะต้องไม่มีของเปื้อนเนี่ยจะต้องสะอาด มุชกุนมุชเกน เป็นสิ่ง ที่ปรารถนายิ่ง ลินนูฟูสสำหรับจิตใจคือหัวใจต้องมีสิ่งนี้ กอยะตัชชะกอเดี๋ยวก่อนเอาใหม่นะมุชเกนนะเอาใหม่นะมุชเกนคือชะกียนเนี่ยอัชกอเนี่ย เป็นสิ่งที่สร้างความทุกข์ มุชเกนอัซอนคือมุชกิยนเป็นอิสมฟาแอนอัชกอชะกียนนั่นแหละ ชิริกเป็นสิ่งที่สร้างความทุกข์ให้กับจิตใจกอยะตัชชะกอ กอยะตัชชิกอ กับความทุกข์ที่สุดของความทุกข์ อ๋อ เรารู้แล้ว เหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ในจิตใจเราก็คือเนี่ยมีชิริกเข้าไปปนในการอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นหลักการง่ายๆที่เราจะได้รับความสุขความดีความสำเร็จก็คืออยู่ในการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ และการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์การทำความดีกับอัลลอฮ์นั้น นอกจากส่งผลให้เราได้รับ สิ่งดีในอาคิเราะห์แล้วสิ่ง ที่ อยู่กับการอิบาดะห์นั่นคือความสุข ซึ่งมันเป็นความละเอียดอ่อน ความละเอียดอ่อนมันเป็นความลับ ที่เราไม่เคยได้สัมผัสกันเท่าไหร่เราไม่เคยได้ใส่ใจกันเท่าไหร่ นั้นขอให้ทุกอิบาดะห์ โดยเฉพาะการละหมาดของเราเป็นการละหมาดที่ให้เกิดความสุขกับเรานบีกล่าวกับบิลานว่ายาบิลาน อาริฮนาบิฮายาบิลานบิลานจง อาซานนี่เพราะอาซานแล้วจงสร้างความสุขให้กับฉันโดยการอาซานดิเพราะอาซานแล้วนบีได้ละหมาดละหมาดแล้วนบีมีความสุข เพราะอะไรนบีทำไมนบีจึงละหมาดแล้วมีความสุข <coughs> ทำไมเราละหมาดแล้วมีความทุกข์ เพราะอะไรอ๋อขาดจิ๊กซอว์นี่เองจำไว้เลยนะ ใส่เข้าไปในความรักใส่เข้าไปในการละหมาดละหมาดเพราะรักอัลลอฮ์ละหมาดเพราะหวังผลบุญจากอัลลอฮ์ละหมาดเพราะกลัวอัลลอฮ์ เกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ละหมาดเพราะเราฝากทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพียงแค่นี้ละหมาดก็จะอัปเกรดขึ้นมาแล้วคุณค่าการละหมาดก็จะอัปเกรดขึ้นมาความดีก็จะเกิดขึ้น ละหมาด อย่างน้อยๆ5เวลาเราก็จะมีความสุขอยู่5เวลา ละหมาดซุนนะห์อีกมากมายเราก็จะมีความสุขอยู่การละหมาด และสิ่งนี้ก็ยังส่งผลให้เราได้รับความสุขในระดับที่สูงกว่าคือความสุขในอาคิเราะห์ เห็นไหมว่านั่นคือสิ่งที่มีความสำคัญเกี่ยวข้องที่เราต้องรู้ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้สัมผัสกับสิ่งนี้นะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์